อเผชิญหน้านะคะสำหรับคอมเมนต์นี้นะคะ บอกตรงๆนะคะว่าเราไม่ใช่ตัวจริงเนาะเราเป็นแค่ตัวปลอมนะคะ คือความเข้าใจอะคือเราแค่ไม่มีหน้าปกใส่ แล้วคือ คือคุณจะมาเป็นพิมพ์แบบเนี้ยอ๋อ เข้า ไม่ เข้า เข้า เข้าก็พิมพ์ผิดไหมคะ คือพิมพ์ผิดไหมอะเข้า เข้า คือพิมพ์ผิดไหมอะ เป็นไรคะ เราแค่ไม่มีหน้าปกใส่ แล้วคือ คือแค่ไม่มีหน้าปกใส่อะ แค่ไม่มีหน้าปกใส่อย่าเสือกนะคะ บอกเลยว่า คือ คือถ้าคุณมาพิมพ์แบบนี้อย่าเสือก นะคะ คือไม่ได้อยากจะด่าเนาะ แต่แค่ว่า เนาะ อย่าเสือกค่ะ